นะครับผมได้รับมอบหมายจากท่านพลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามนะครับให้มาดำเนินการ โครงการตำรวจสีขาวของตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่ง จากการที่ทางฝ่ายอำนวยการได้รายงานนะครับปัญหาเรื่อง ยาเสพติดก็คงยังเป็นปัญหา ที่มีความสำคัญนะครับแล้วก็ ทางรัฐบาลและก็ทางผู้บัญชาของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโดยท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์นะครับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็ได้ให้ความสำคัญนะครับแล้วก็เน้นย้ำ นะครับให้ข้าราชการตำรวจในทุกพื้นที่นะครับได้ดำเนินการในเรื่องของ มาตรการป้องกันปราบปรามนะครับยาเสพติดในทุกพื้นที่อย่างจริงจัง นะครับแล้วก็ต้องมีการดำเนินการอย่างเฉียบขาดในทุกรายนะครับหากพบว่ามีการแพร่ระบาดในทุกพื้นที่ นะครับโดยในส่วนนี้นะครับที่ผ่านมานะครับตำรวจภูธรภาคสามนะครับก็ได้มีการสั่งการนะครับแล้วก็กำชับการปฏิบัติ ให้ข้าราชการตำรวจทุกหน่วยนะครับได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงาน สำนักงานปปสในพื้นที่หน่วยงานฝ่ายปกครองตำรวจทหารนะครับแล้วก็ทางหน่วยงานสาธารณสุขนะครับเพื่อดำเนินการเร่งรัดนะครับปราบปรามอย่างจริงจัง นะครับเนื่องจากปัญหายาเสพติดยังคงเป็นปัญหาที่มีความสำคัญนะครับ แล้วก็ในส่วนหนึ่งนะครับการที่จะทำให้ประชาชนได้มีความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็มีความศรัทธาในเรื่องของ การดำเนินการปราบปรามยาเสพติดในทุกพื้นที่ นะครับในนโยบาย ในเรื่องของการป้องกันมิให้เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับได้เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดก็เป็นเรื่อง สำคัญอันดับแรกที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ให้ความสำคัญนะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา นะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับในวันนี้นะครับตำรวจภูธร จังหวัด นครราชสีมานะครับโดยท่านพลตำรวจตรี อิทธิพลนาคคำนะครับท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมานะครับแล้วก็ท่านรองผู้บังคับการที่รับผิดชอบ นะครับแล้วก็ผู้บัญชารวมทั้งผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งได้มาร่วมในวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เราจะได้มาดำเนินการในการตรวจสอบสารยาเสพติดนะครับของเจ้าหน้าที่ของรัฐก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจในส่วนของตำรวจภูธร จังหวัดนครราชสีมาในทุกพื้นที่ทุกสภ.และทุกอำเภอ นะครับซึ่งในวันนี้ก็มีการตรวจเฉพาะใน สังกัดตำรวจภูธร จังหวัดนครราชสีมาส่วนกลางนะครับสถานี ตำรวจภูธร เมืองนครราชสีมานะครับแล้วก็กองกำกับการสืบสวนสอบสวนภูธร จังหวัดนครราชสีมานะครับแล้วก็ตำรวจส่วนกลาง นะครับก็ถือเป็นมาตรการในการควบคุมนะครับ เจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่อไม่ให้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับ